วันนี้ทำเมนูต้มเส้นขายนะคะ
คนแค่เลยเร็วๆคน คนค่อยๆ
นี่รายแรกนะคะ ต้องสอหญิงบนเน้น นี่ไปส่งลูกค้ารายแรกนะคะ
ส่งลูกค้าคนแรกนะคะ
นี่ลูกค้าคนแรกนะคะ
โอ้ยเอ้ย ลูกค้าแล้วมานัดฉันเฮ็ดคิวแปดโมงกูละ
อันนี้ลูกค้ารายแรก <laughs> นี่นะว่าลูกค้ารายแรก